สวัสดีเพื่อนนะครับผมวัด Fishing Freestyle นะครับช่วงนี้ก็มีรอกตัวหนึ่งนะครับเป็นกระแสมากๆนะครับ รอก DC จีนนะครับ อัตราทดนะครับ 7.0 ต่อ 1 นะครับเบรก5กิโลนะครับลูกปืน6+1นะครับแกน spool เป็น CNC นะครับเป็นโลหะนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับก็จะมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับระบบหน่วงก็เป็น DC นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่า DC จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับเสียง DC นะครับ มาดูความลื่นครับเพื่อนๆ ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆเป็นยังไงนะครับไปครับเพื่อนๆไปชมครับมาดูระยะก่อนนี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ย DC จีนนะ โอ้โหเพื่อนดูผมตีครับ ทำให้ รอกหลายๆตัวตระกูล DC เนี่ยมีเขินนะครับ
ลายมันกัดสี่ตัว
ไหนอยู่มุมไหนมุมเนี่ยเหรอ
มุมนู้นมันฝังท่อไว้ใช่ไหม
ข้างขวาเนี่ยเหรอ
อันนี้กูไอ้ตรงไหนเราตรงบ่อยๆนี่เนี่ย
มาละ อยู่ครับเพื่อน ครับเพื่อน เหมือนจะอยู่นะ นี่ครับมาแล้วตัวนี้ใหญ่ครับ สวัสดีเพื่อนนะครับผมวัด Fishing Freestyle นะครับช่วงนี้ก็มีรอกตัวหนึ่งนะครับเป็นกระแสมากๆนะครับก็คือ DC จีนนะครับผมก็ได้ดูรีวิวจากนานานะครับได้ไปดูข้อมูลนะครับทนไม่ไหวจริงๆนะครับต้องสั่งมาสักตัวหนึ่งครับ เป็นรอกเนี่ยครับ Dynamo Fishing Reel นะครับ สั่งมาจากแอปส้มนะครับราคาก็ 1,290 หรือ 99 บาทอะไรประมาณนี้ครับได้ส่วนลดก็เหลือ 1,140 บาทหรือไงนะครับประมาณนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอกนะครับ เปิดกล่องมานะครับเพื่อนๆ ในกล่องนะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีประกันไม่มีคู่มือไม่มีไดแกรมเนี่ยครับมีแค่นี้นะครับ มีแค่รอกกล่องแล้วก็ถุงเนี่ยครับที่หุ้มมานะครับ มาดูนะครับเนี่ยฮะ เปิดมาทีแรกก็หน้าตาดีนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆรอก DC จีนนะครับ จริงๆรอกตัวนี้นะครับผมสั่งมาพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเวลานะครับช่วงนี้ธุระเยอะด้วยนะครับป่วยด้วยนะครับก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้ไปลองใช้ด้วยนะครับสำหรับสเปครอกตัวนี้นะครับ ก็จะใช้วัสดุไฟเบอร์คอมโพสิตนะครับ น้ำหนัก154 กรัมนะครับ อัตราทดนะครับ 7.0 ต่อ 1 นะครับเบรก5กิโลนะครับลูกปืน6+1นะครับแกน spool เป็น CNC นะครับเป็นโลหะนะครับ ใส่สาย PE 1นะครับได้150 เมตรนะครับ PE 1.5 ได้100 เมตรนะครับเนี่ยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับระบบหน่วงก็เป็น DC นะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะครับก็จะมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับเนี่ยครับ เสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวัสดุนะครับก็เป็น ไฟเบอร์นะครับ ไม่เหมือนพลาสติกนะครับ เหมือนไฟเบอร์นะครับ ที่ทำให้แข็งนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูระบบ DC กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไม่เคยเปิดเลยนะครับเพื่อนโอ้โห ค่อนข้างแน่นนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเหมือน DC ของพวก Antares เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่วัสดุก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็จะไม่มีตัวปรับหน่วงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ด้านในนะครับ เลือกได้ย่านเดียวนะครับ เขาบอกว่าระบบ DC เนี่ยเขาคำนวณใหม่นะครับ ใช้ระบบ AI ในการคำนวณนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับว่า จะตีดีแค่ไหนนะครับ เท่าที่ศึกษามาเนี่ยมันจะเป็น DC สำหรับที่จะตีเหยื่อเบานะครับ มันเหมาะที่จะตีเหยื่อเบานะครับ เพราะฉะนั้นย่านการใช้ก็เหมือนก็ทำมาสำหรับเหยื่อเบานะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆลองดูใกล้ๆนะครับ ถือว่าหน้าตาดีนะครับเพื่อนๆ ตรงปรับคอนสปูลนะครับ ก็จะมีเหมือน เพิ่มความหนืดมาให้นะ น่าจะมีชุดกันน้ำนะครับโอลิงนะครับ ส่วนตัวปรับหน่วงนะครับ เนี่ยครับก็จะเลื่อนนิ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่มี คลิกเสียงนะครับ แต่จะออกฝืดๆหน่อยนะครับ ตัวหนอนก็จะเป็นโลหะนะครับเนี่ย เหมือนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองปรับเบรกหนักๆนะครับ ตัวนี้เบรกเขาแจ้งมาว่า 5 กิโลนะครับเนี่ยครับปรับเบรกหนักนะครับ แขนก็ไม่คอนนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่า DC จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับเสียง DC นะครับ DC ก็ดูทำงานปกตินะครับเนี่ยครับมาดูความลื่นครับเพื่อนๆ ก็ลื่นใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับหน้าตาใกล้ๆนะครับเพื่อนๆสีดำนะครับผมเป็นคนชอบนะครับสีดำๆแบบนี้ครับดูดุดีนะครับด้านข้างมีสกรีนนะครับ นี่นะครับโดยรวมของรอกก็จะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ดูแข็งแรงนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ถ้าหาขาคาร์บอนมาใส่สักหน่อยนะครับใส่หนอกสวยๆสักหน่อยนะครับยืดขาให้ใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะครับ น่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบรอกตัวนี้กันดูนะครับเดี๋ยวจะลองกับนาน้ำท่วมหลังบ้านเนี่ยครับใช้กบยางนะครับเดี๋ยวไปขึ้นสาย PE นะครับคันที่ใช้ก็น่าจะเป็นคันโซเดียนะครับเวท10-20นะครับเดี๋ยวเอาแอนเทเลสออกนะครับเอาตัวนี้ใส่ไปลองแล้วไปลองไปเทียบกันดูนะครับ ว่าระยะที่ได้การตีนะครับแล้วก็ระยะที่ได้เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับความรู้สึกในการใช้งานจริงๆเป็นยังไงนะครับไปครับเพื่อนๆไปชมครับ DC จีนคันโซเดียส PE 1ถัก4 P Lab เดี๋ยวลองดูครับ มาดูระยะก่อนนี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ย DC จีนนะ โอ้โหเพื่อนดูผมตีครับ นานี่กว้างมาตรฐานนะครับเนี่ยตีถึงฝั่งโน้นนะครับกบยางตัวเล็กนะครับเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่นะ บอกเลยว่าจากความรู้สึกนะผมเป็นคนที่ใช้ รอก DC อยู่แล้วนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่ารอกตัวนี้ ทำให้ รอกหลายๆตัวตระกูล DC เนี่ย ระดับล่างๆเนี่ยมีเขินนะครับ เรื่องการตีนะครับบอกเลยนะ รอก DC ญี่ปุ่นนี่มีเขินนะครับ เพราะว่าผมใช้ Antares อะ เลียๆนะครับกบยางผมก็ตีได้ประมาณนี้ครับ โดยใช้ชันโซเดียสนะฮะเนี่ย PE 1ด้วยกันนะก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองหาตัวดูครับดูว่าเวลาได้ปลาจริงเป็นไงครับ ตีแล้วพุ่งมากนะครับ มันล้อเล่นสมดแล้วมั้ง
ไม่รู้เมื่อวานน้ำมันขึ้นมันเป็นทางเลยใช่ไหมอ่ะ
เหรอ
ปกติน้ำอย่างเงี้ยมันมีตัวตีมันก็ไม่กัดโอ้เมื่อวานมันกัดสี่ตัวติดเลย
อ๋อฝนมันตกใช่ไหม ไหนอยู่มุมไหนมุมเนี่ยเหรอ
มุมนู้นมันฝังท่อไว้ใช่ไหม
ข้างขวาเนี่ยเหรอ
อันนี้กูไอ้ตรงไหนเราตรงในบ่ออย่างเงี้ยเนี่ยที่เดียวพอแล้วมันช่อนมันขึ้นดีชิบหาย ถ้ามีตัวมันกัดอยู่แถวนั้นแหละ ไม่รู้ว่าน้ำมันลงไปนานาใจเย็น มีตัว
มาละ นี่มาแล้วครับโอ้โห เวลาตีต้องเน้นๆครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ากัดมานี่โดนแน่ครับ กัดครับโดนครับเนี่ยอยู่นะอยู่ไหมเนี่ย ผมมองไม่เห็นนะอยู่ครับเพื่อนๆ โอ้โหหลุด ครับเพื่อนๆเหมือนจะอยู่นะ นี่ครับมาแล้วตัวนี้ใหญ่ครับ ตื้ออยู่นานตัวนี้ นี่ครับโหมาแล้วครับสองตัวนะ ตื้ออยู่นานนะครับตัวนี้ นี่นะครับปลาช่อนไซนี่นะครับปลาช่อนนานะครับเมื่อกี้หลุดไปตัวนะครับ นี่นะครับรอก DC จีนนะครับ บอกเลยนะครับ ระบบ DC นี่ตีลื่นตีดีนะครับน้ำหนักเบานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หารอกนะครับที่จะไปตกปลาเล่นๆนาน้ำท่วมนะครับต้องการระยะไกลๆนะครับราคาไม่แพงนะครับ น้องๆที่หัดตกปลานะครับ เหมาะเลยนะครับตัวนี้นะครับระบบ DC ถือว่าใช้ได้นะครับ คุมฟู่ได้ดีนะครับตีแม่นเลยนะครับส่วนเรื่องวัสดุก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นรอกจีนนะครับราคาไม่แพงนะครับ เรื่องเบรกเลยใช้ได้นะครับมีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะครับเนี่ยฮะผมใช้เบรกไว้หนักเลยนะครับโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารอก DC จีนนะครับไปตกปลาช่อนที่ไหนยังไงนะครับให้ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวสักวันผมจะเอาไปอัดชะโดนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับเพื่อน